สวัสดี ทุกคน
ขอโทษขอโทษขอโทษ
นะครับวันนี้เราจะมีการแข่งเกมเปิดการ์ดซึ่งการ์ดนี้วาวาเป็นคนทำเอง
ใช่เมื่อยมือโคตร
นะครับ
เขาจะ
การ์ดนี้มันจะมีพลังถ้าใคร เปิดขึ้นมาการ์ดพลังเยอะใช่ไหมครับ
ก็จะได้กิน
ก็ ชนะ ก็จะได้กินขนมอย่างใดอย่างหนึ่งอย่างหนึ่งชิ้นนะครับ เอาก็แกะเอาแกะก่อนเลย เราก็ต้องมีเส้นเจ้าที่บ้างนี่เห็นไหมถ้าไม่ให้เขากินเดี๋ยวงานจะไม่ได้เริ่มนะครับ นี่ส่วนคนแพ้ก็จะต้องกินมาม่ารสเผ็ดนี
อันนี้คูณสองคูณหนึ่งเหรอ
้ คูณหนึ่งหรือคูณสองก็ไม่รู้ต้องกินดู แต่ต้องคนแพ้หนึ่งคำเข้าใจนะครับ เอาละครับ การ์ดอยู่ตรงนี้ฝีมือวาวาเขาอาจจะโกงหรือเปล่าเดี๋ยวเรามาดูกัน
ไอเทมเยอะกว่าตัวอีก
แล้วอ้าวนี่เพื่อไม่ให้จำได้ นะครับนี่
มันจะไม่ให้มันมีการไม่ให้อีกฝ่ายหนึ่งเล่นด้วย
อ้าวโอเค ไปยิงฉุบกันใครชนะได้จับก่อนเดี๋ยว โอ้
น่ากลัว เอาเลยนะเอาเลยนะ
จับแล้วครับได้การ์ดอะไรวางลงมา อ้าวไม่เปิดแล้วจะรู้ได้ไง
เขาให้คือการเนี้ยให้คือหนูต้องเลือกให้กูว่ากูจะกินต้องกินอะไร
อะไร
คือการแบบเนี้ยคือ เลือกให้ผู้อื่นทานคือหนูสามารถเลือกให้กู
มีการเลือกให้คนอื่นไหนหน้าตาเป็นยังไง
หน้าตาโคตรแย่เลยคนวาดสวย
อันนี้คือการเลือกให้ผู้อื่น
ทาน
ทานนะครับ
ให้กูทานอะไรอ่ะ
อ้าว
ให้กูชิมก่อนให้กูชิมก่อนให้กูกินอันนี้ก่อนอยากรู้ว่าคืออะไร
ก็อันนี้ก็คือ
ไม่ใช่หมายถึงว่าหนูอยากรู้ว่ามันคืออะไร
มาม่ารสเผ็ดนั่นเองนะครับ
กูกินเขา มาดูกัน
นี่ ยาว
โอ้โหทายนะ
อร่อยไหม
โดนไปแล้วนะครับหนึ่งคำ
เอานะ
อ้าว
ตากูยิบตากูยิบอะ ให้กู
ปั๊บ
โอ้โหกูได้2,000 กว่า
โอ้โหนี่การ์ดพลัง 2,000 ของวาวานะครับดูครับหน้าตา
หน้าตาน่าเกลียดมากเลย
อ้าวเปิดแล้วเอาไปเก็บตรงนู้นครับ
ทำไม
นั่นไง
หนูไม่กล้าหยิบ อะไรนะ
เอาแล้วครับเปิดแล้วครับ อ้าว
แพ้กูอ่ะแพ้กูอ่ะแพ้500ไม่กล้ากินหนูไม่เคยกินอ่ะ
ดูน้องบีม
นี่อันนี้สนุกกว่า
ช่าง
ดูน้องบีม
เอาละครับหนึ่งคำ บอกความเผ็ดหน่อยครับ ดูหน้า
ดูน้องมิม ดูน้องมิม
เผ็ดน้อยกว่ามาม่าเผ็ดได้เชีย
อ้าว
ดูน้องมิม
เอ้ยอัดวิดีโออยู่ ได้ขนมเลย โวยวายด้วยนะครับ ยังไม่มีใครได้เลือกเปิดขนมเลยครับ
พอกินน้ำด้วย
อ้าวแก้เผ็ดก่อนนะครับ
กูได้กินขนม ถ้ากูชนะตาหนูเกี่ยว
อ้าว หูชนะหนึ่งตาครับผมก็จะได้กินขนมหนึ่งชิ้น
ทรมานเด็ก
นี่ครับ โอ้โหมีอันนี้ นี่ครับโคอาล่ามาร์ช
ถ้ากูเลือกโคอาล่ามา
มาถ่ายผมทีครับ
ผี ดูผี
มาดูกันนะคะว่าเขาจะกินแล้วเผ็ดหรือเปล่า
ดูผี
ฮะ โคอาล่ามาร์ชหนึ่งชิ้นโอ้โหน่ารักมากนะครับ
เด
ฮะโอ้ย
อร่อย
นะ
ไม่เผ็ด
หวานชิมิชิมิ
อ้าว
ให้กูหยิบก่อน
เปิดออกมาเป็น
อันเดิมอันเดิมอ่ะ
เลือกให้ผู้อื่นทาน
อันเดิมอันเดิม
อันเดิมอะไรเก็บไปแล้วตรงนู้น
อันเดิม ทำไมมีสองอันล่ะ
อ้าวคุณทำไว้กี่ใบล่ะครับ
อันนี้ไม่ใช่อันนี้ยังไม่ได้จับเลย
อ้าวแล้วทำไมไปอยู่ตรงนั้นอ่ะ
ก็ไม่รู้ฟิว
แล้วทำไมมีอันนั้นด้วยอ่ะ
ก็ที่หนูจับไง อันนี้ที่กูจับ
อ้าวแล้ววาวามาใส่ในนี้เหรอ
ฮะ
แล้ววาวมากลับมาใส่
อันนี้เหรอ
เออ
ใช่ <laughs> F2 กูจับใหม่อีกรอบ
วัด200อะไรเนี่ย
กูได้ item อ่ะแล้วกูก็ต้องหยิบอีกรอบ
อะไร item อะไร
คือกูได้200ไง
แล้วจะหยิบอีกรอบทำไมอ่ะ
ไม่รู้ จับ
ก็ตาวาวาหยิบสิ
งั้นแต่ได้ item กูอะ200เหมือนกัน
อ้าวเสมอกันด้วย กติกาเสมอกินเผ็ดทั้งคู่
คือทรมานไปเมื่อกี้จะให้ทรมานอีกรอบ
เริ่มมีเหงื่อออกจมูกนะครับ เดี๋ยวกูกินก่อน
จะกินคำว่าใหญ่เลย
โอ้โหขนาดนี้เลยนะเนี่ย โอ้โห
อร่อยบออร่อยบอ
อ้าววาวา
ไม่เผ็ด
ตอนคำแรกๆก็จะเป็นอย่างนี้แหละครับไม่เผ็ด ต่อไป หยิบขึ้นมา
สอง
2,000 โอ้โหพลังเยอะวาวาหยิบ
4,000เย้
เฮ้ย ทำไมถึงเป็นอย่างนั้น
โคตรเผ็ดเลย
คุณจะกินขนมอะไรเลือกเอา
อันเนี้ย อันนี้ไม่รู้หนูไม่รู้อะมันมีสองชิ้นอะอีกคำหนึ่งเนาะ
กินคำหนึ่งไง
อยากกินได้ปูอัดอะหนูไม่รู้ว่าหยิบมาอันหนึ่ง
เป็นไงครับ
อร่อย
อ้าวผมก็ต้อง นี่หนึ่งคำใช่ไหมครับ
ต้อง
เท่านี้นะเนี่ย
ยังคงเผ็ดติดปากจากอันเมื่อกี้
เอาครับ ต่อไป นี้ก็แล้วกันมันหลุดออกมา ปึ๊บ 3,000 ใส่แว่นดำด้วยโอ้โห วาวาได้
ลืมเขียนคะแนน
อะไรนะ
ลืมเขียนคะแนน
ไม่ได้สิครับเมื่อแพ้นับว่าแพ้0 คะแนนใบนั้น กินเลย
กรอบเหนียวอ่ะ
ถ้าการ์ดพลังหมดแล้วก็เอามาวนใช้ใหม่นะครับ
ไม่กล้ากิน
ไหนบอกไม่เผ็ดอร่อย
อร่อย
ใช่ไง แล้วบอกไม่กล้ากิน ของผมก็หนึ่งขนมไหนขนมปังอันนี้มั่งไหน
บอกหน่อยนะว่ารสชาติเป็น
โอ้โหขาวเนียนนุ่ม นี่ครับหายเข้าไปฮึบ
กูได้อะไร
วัง
กูได้ปูอัดแต่กูไม่ได้ปูอัดเพราะกูกินได้อย่างแรก
ต่อไป จับไปนี้เลยกัน
กูไม่ให้หนูเล่นนะกูหยุดหนูเล่น กูไม่ให้หนูเล่น
อ้าวหยุดผู้เล่นอีกคนคืออะไร
คือเขาไม่กูไม่ให้หนูเล่น
ไม่ให้หนูเล่นแล้วยังไง
คือมันกูหยุดปุ๊บหนูก็ต้องกินแล้วนี่ไง
อ๋อก็หนูก็แพ้เลยใช่ไหมล่ะ
มีความสุขจังเลย
โอ้มีความสุขด้วยนี่ครับ
คำใหญ่เกินไปเดี๋ยวไม่ไหว
ใหญ่เลยครับเอาเลยครับ
เขาลอกกับตะเกียบ
เป็นไงบ้างครับ
เผ็ด
เริ่มเห็นแล้วใช่ไหมครับ งั้นผมขอเป็น อันนี้ดีกว่า อันนี้คอนเน่ ช่วยถ่ายผมหน่อยครับ วางดีๆอย่าหก
นะ
ไปแกะ
ระเบิดอะไรอย่างนั้นเหรอไม่รู้เลยครับว่าของเขาจะระเบิดหรือเปล่า แป๊บนึง
ไม่ระเบิดหรอกครับ
ผมถ่ายผิด
นี่
นะ
ขนมนิ้วก้อยครับผมเขาเรียก เอาใส่นิ้วได้แต่นิ้วผมใหญ่เกินไป
มาดูกันเถอะ
ฟิน
อร่อย
ต่อไป ผมจับดิเมื่อกี้คุณแพ้ ก็ต้องมาเริ่มที่ผม อะไรครับเริ่มกินน้ำบ่อยแล้วนะครับ การ์ดพลัง
200
200อะไรเนี่ย ส่วนคุณวาวานั้นได้
100
อ้าวโอ้โหยังมี100อีก
จะตายอยู่แล้ว
เอาแล้วนะครับ เขาเริ่มทรมานครับ ในขณะที่วาวาจะ อย่างนี้ผม ขอกินโคอาล่ามาร์ทดีกว่าครับ ช็อกโกแลตหวานแสนอร่อยฮะ เล่นเกมนี้เสร็จผมก็ต้องไป ไถ่บาปตัวเองนะครับ มีคนกินแต่น้ำนะครับ
เราไม่ตายแล้ว
เอาละครับผมก็จะหยิบแบบแฟร์ๆเลยหยิบมันบนเลยปึ๊บ เปิดมาพร้อมกัน ของผมได้โอ้โห 6,000
ไม่หา ทรมาน
อ้าวคุณได้ 5,000 อ้าวเรียบร้อย ก็ยังกินเข้าไปต่อ
ถ้าเป็นเจ้าออมคงมีความสุข
ส่วนผมก็จะกินขนมปังอีกคำหนึ่งดีกว่าผมมีปูอัดรสปูอัดนะฮะ
เริ่มช้าแล้ว คนนี้ไม่ต้องเผ็ดไม่ต้องอร่อยอะไรทั้งสิ้น
ฉันอร่อยอยู่คนเดียว แล้วก็หยิบการ์ดให้แม่นๆสิฉันเอานี้ อันนี้เป็นซ้อนกับ2ใบเดี๋ยวเอาใบเดียวครับ โอ้โห ตัวอะไรไม่รู้แต่เป็นตัวตลก
หนูไม่มีวันสู้กูได้
คนผลิตการ์ดเอง
5,000
5,000 เจอ 6,000 ชนะครับ เรียบร้อยกินได้มา <laughs> ผมสบายแล้วผมไม่เห็นเผ็ดละ
ช้าละไม่ต้อง
ทำไมเล็กลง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 เรื่อยๆครับรู้สึกว่า มีเขียวออกด้วย ส่วนผมก็จะกิน นี่ดีกว่าครับ โอ้โห ว้าว
ลุกหน้าตาปากเลยอ่ะ
ขนมอีกอย่างหนึ่งแต่ถูกยึดไปครับนี่คนหนึ่งครับ
กูมันแพ้จะตายแล้วหนูแพ้10 รอบแล้ว
อยู่ห้องอาม่า
เหรอ แล้วไม่ใช่ของมาด้วยของเฮีย
ผ้าปิดตาของเฮีย แต่อันเนี้ยอาม่าบอกว่าไม่ใช่ของอาม่า
แต่ผ้าปิดปาก แล้วมันจะไปอยู่ห้องนู้นได้ไง ตาผมจับก่อน อะไรครับเหมือนดีใจของผมนั้นได้ กินขนมได้ค่ะ
กินขนมได้หนึ่งคำ
อ้าวแล้วคุณล่ะครับคุณก็ต้องกิน
2,000
อ้าวก็ผมกินขนมคุณก็ต้องกินเผ็ดสิจะได้กี่พันก็ต้องแพ้
ไหนเป็นไงวาวาปากแดง
อ้าว เอามาใส่รวมอีกแล้วเหรออยู่ไหนอยู่ไหน
เอาไว้ตรงนี้อ่ะ อันนี้ของครัว เหลือไพ่สุดท้ายแล้วอ่ะ
ไปสุดท้ายไม่ได้สิต้องเอากลับมาใหม่หมดเลย ความให้หมด
หนูดูมีหน้าตาหนูดูมีความสุขจังเลยเนาะ
อ้าวผมกินขนมต่อดีกว่าผมชนะ
ขอพักปากตัวเองเดี๋ยวค่อยกิน
กินช็อกโกแลตก่อน
อ้าววาวาเสร็จเลยกินมาม่ายัง
กินไปหลายกินอยู่แต่มาม่าอย่างเดียวเลยแพ้ตลอด
จริงเหรอ ไม่น่าเผ็ดตลอด
เริ่มดูหน้าสิ ทำไมเส้นมันน้อยลงน้อยลงอะครับ คีบอย่างมั่นใจหน่อยครับ
มาเบียว
เอาไว้โอ้โหอาเจ้ เป็นไงครับเขาบอกชอบมาก
อาเจ อาเจชอบกินมาม่ามากครับ
เอาแล้วครับเริ่มเช็ดเหงื่อครับมีเหงื่อออก
ไม่ได้เช็ดเหงื่อเช็ดความเผ็ด
อ้าวการ์ดนี่ความเสร็จหมดแล้วยัง แล้วทำไมหยิบก่อนนะครับมันต้องผมก่อนสิ
ใส่ไม่ดี
อ้าวปึ๊บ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 
กูหยิบ หนูเล่นการ์ดไปแล้ว
หยิบ เฮ้ยอะไรเนี่ยทำไมมีดำๆ เฮ้ยนี่มัน100
กินขนมได้หนึ่งคำ
อ้าวแพ้โดยปริยาย อะไรนะครับ อันนี้อะไรครับ
ก็อยากลองอันเนี้ย แต่มันเคย
แล้วแต่เลยครับ ของผมอันนี้1 คำ
ถ้าขนมมันเผ็ดนะหนูร้องไห้นะ
เลือกขนมเองด้วย
เลือกเองฮะ นี่คือขนมที่วาวาเลือก อะไรก็ไม่รู้อ่านไม่ออก กินไปแล้วครับ เป็นไงบ้าง
เค็มๆหวานๆ
โอ้หวานหวานรอดไป อ้าวยังจะเติมน้ำเข้าไปอีก เอานะครับเดี๋ยวผมหนึ่งใบอ่ะคุณหนึ่งใบปึ๊บ โอ้โหไม่น้อยนะ
กูชนะ กูชนะ
ของคุณเท่าไหร่อ่ะ
500
ผม 4,000 ครับผม เชิญ
อ๋อถ้าได้คะแนนไม่ได้กินขนม นอกจากว่าได้ใบขนมเหรอ
ไม่ใช่ครับ พลังไงกราฟพลังใครเยอะ คนนั้นชนะ
ชนะก็ได้กินขนมเหมือนเดิม
ใช่ชนะได้กินขนมแพ้ต้องกินมาม่าเผ็ด
ตบมือให้กับตัวเองที่นั่งทำปวดหัวและนั่งกินแต่มาม่า
นี่สัก คนทำเอง แก้เผ็ดได้ดีมากนะครับอันนี้
ขอร้องแบบ
เอาเลยครับ หนึ่งใบครับ
กูได้เลย
หัวเราะ ว้า ให้ท่านผู้ชมดูก่อนนี่ ของผม
6,000
6,000
พอมาได้เท่าไหร่
กินแต่มา
1,000
1,000นึกว่ายังชนะ
กินแต่มาม่า
เลือกก่อน
เฮ้ยเส้นเดียวไม่ได้นะครับ
เลือกก่อนด้วย
หยิบก่อนอีกพีอีกช่วยไม่ได้อันนี้ แสงก็เริ่มออกจากหน้าล่างแล้วนะครับ ขี้มงขี้มูกเริ่มมาแล้วนะฮะ
ไม่ถ้าชวนกูคงมาเล่นด้วย
ทำไมถึงมีเหงื่อครับ
กินกับ
ผมกิน อะไรเนี่ย นี่ แคมปัสครับพอดีเมื่อกี้
ไม่ต้องรีวิวนานรีบกินรีบกินไม่ต้องรีวิวนาน
เซเว่น